ลงหมดทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ แต่นี่ครับมอไซค์ไปแล้วหนึ่ง นี่ยังมีขี่ฝ่ากันแบบสบายเลย โอ้โห ทีนี้ยมราชครับ อย่าเสี่ยงเลยครับ อย่าเสี่ยง โอ้นั่นมาพ่อแม่ลูกเลยสามคน หมวกกันน็อกก็ไม่ใส่ ก็ไปสายน้ำตกแล้วก็สวนสนประดิพัทธ์นะครับ